ฉกเลย
อ่า
ปั๊บก็ให้โอ้โห
ชกตรงไหนอะ
ฉกขา
ชกขา
ใช่
อ่า
ชาวนาล้มตึงเลย พักชาวนาก็นิ่งไปเลย พอชาวนานิ่งไปคายพิษทั้งหมดที่ตัวละออกมาทั้งหมดเลย
อ่า อ่า
พอคายออกหมดแล้วทีนี้เจ้าอางเห็นเยี่ยงนั้น โอ้ย เข้าทางกูพอดีเลย
อืม
เจ้าอางพอเจ้าเหลื่อมคายพิษแล้วเจ้าเหลื่อมก็ไปแล้ว
อ่า
ทีนี้เจ้าอ่างก็ ไปเลยกินพิษเลย
อ่า
กินพิษใส่ปากเลย เข้าป่าหน้านี้ อย่างน้อยเราต้องมีนี่
ยาก ทำอะไร
อ้าว ผมไม่รู้อะไรในป่ามีอะไรมั่ง ฝนตกงี้
เห็ด
เห็ดลวก โหแล้วเอามาตกใหญ่ๆนะเอาต้มยำโอ้ย
เออ ช่างแล้วเห็ดมันจะมีเหรอ
มีที่ตามกอลวกอ่ะ ดอกขาวๆใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อไอ้ที่เป็นขาวๆขึ้น
มันจะขึ้นรอบกอเลย
อ๋อ
เราก็ไปเก็บ
อ๋อไอ้อันนั้นนะที่เราจะมาต้มได้ใช่ไหมแต่ต้มนี่อร่อยกว่า
ต้มได้ อร่อยมันทำกินได้หลายอย่างเมนูอะ
ต้มยำอย่างเงี้ยเหรอ
ต้มยำเอามาผัดก็ได้ผัดซีอิ๊วก็ได้
อืม
หรือจะไปทำเห็ดเปรี้ยว
เปรี้ยว
เอาเห็ดเปรี้ยวก็ทำที่เราสามารถไว้หลายวันเป็นเดือนเป็นปีก็ไว้ได้
อืม เดินมาตั้งนานไม่เห็นเห็ดเลย เออ
เห็ดอะไรล่ะ
เห็ดเลย
เฮ้ยงู
โหช่างแล้วช่างเดินมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
โหช่างแล้วเดินมาเนี่ยงูอยู่ริมๆเงี้ยมองไม่เห็นนะดีนะเป็นงูเหลือมไม่มีพิษเนี่ยถ้ามีพิษเนี่ยตายแล้วเนี่ย
ใครบอกไม่มีพิษสมัยก่อนนะมีพิษดิ
มันจะมีได้ยังไง
สมัยก่อนนี้คนโบราณเขาบอกว่ามันเป็นเจ้าแห่งงูเลยนะงูเหลือมเนี่ย
เนี่ย
พิษร้ายแรงที่สุด
มันเป็นยังไงอะ
เอ้าแค่มันไม่ต้องกัดลงตัวคนหรอกแค่รอยตีนน่ะเขาบอกว่ารอยตีนคนเดินน่ะ มันชกแค่รอยตีน
รอยเท้าอะนะ
ตายเลย
แค่นั้นอะตายเลย
ผมไม่รู้อะไรสมัยก่อนเนี้ยงูเหลือมเนี่ย มีพิษชนิดเดียวในโลกใบนี้เลยนะ
อืม
เป็นงูที่มีพิษร้ายแรง
อืม
สมัยก่อนนู้เลยต่อพวกต่องูแมวเซางูเห่างูจงอางไม่มีพิษ มีงูเหลือมที่มีพิษร้ายแรงชนิดเดียว ถึงขนาดว่ามันไม่ต้องฉกกัดตามตัว แค่รอยเท้าเดินนี่มันฉกรอยเท้านี่คนตาย
อืม
มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะ แล้วมามีอยู่วันหนึ่งงูจงอางมันอิจฉา
อืม
อิจฉางูเหลือม มันก็เลยมา ท้าทายงูเหลือมบอกว่าเจ้างูเหลือมเอ้ย ข้าว่าพิษของเองอ่ะมันเสื่อมไปแล้ว
อืม
กัดคนไม่ตายหรอก เจ้างูจงอางก็พูดอย่างนี้ ฉันเจ้างูเหลือมก็ดูถูกดูแคลนเกิดความโมโหไอ้เจ้างูเหลือมก็บอกว่าเจ้างูจงอาง ทำไมเจ้าถึงพูดอย่างนี้ เจ้าดูถูกพิษของข้าแล้วไงพิษอะไรแรงของข้าเนี่ย
อืม
ไอ้เจ้างูจงอางบอก ข้าไม่เชื่อ เพราะเขาว่าพิษเองอ่ะตอนเนี้ย มันไม่มีคุณภาพกัดคนไม่ตายแล้ว เอาเดี๋ยวเจ้าจงอางเดี๋ยวเรามาดูกัน ทางนี้ เดี๋ยวอาจจะมีชาวนาหรือคนเดินมาหาของป่า เดี๋ยวเจ้างูจงอางดู เดี๋ยวข้าจะฉกกัดให้ดู ว่าพิษของข้าน่ะจะมีอานุภาพร้ายแรงรุนแรงขนาดไหน
อืม ไงต่อแล้ว หยุดทำไมอ่ะ
ก็คัดแล้วไง
คัดอะไรมันรันยาว
รันยาวอ่ะ
อ่ะพูดต่อสิถึงไหนแล้วเอาเร็ว
ก็ไอ้เจ้าอางเนี่ยเองมาดูดิว่าพิษของข้ากัดคนปุ๊บคนเนี่ยคนจะต้องตายเลย
ๆอืม
ปุ๊บตายปั๊บอ่ะ ต่อ
<laughs> ต่ออะไรอ่ะชะมันตะกี้ของช่างพูดไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ช่างยังเล่าไม่จบเลยให้ผมมาต่ออะไรเล่า
อ่ะแล้วคือเรายาว
ยังจบอ่ะ
ยันจบเลยใช่ไหม
เออผมนั่งฟัง
อ๋ออ่ะโอเคยันจบได้
อ่ะต่อถึงเมื่อกี้แล้วเร็ว
แล้วทีนี้ ไอ้เจ้างูเหลือมบอกงั้นได้เดี๋ยวรอดูที่ว่าจะมีใครผ่านมาจะมีชาวนาหรือคนหาของในป่าผ่านมาเดี๋ยวข้าจะฉกกัดให้เองดู
อืม
แล้วเองจะดูที่ว่าพิษข้านี่ร้ายแรงขนาดไหน พักหนึ่ง ก็มีคน รู้สึกจะเป็นชาวนา
อืม
เพราะบ้านเขาอยู่ชายป่า
อืม
เขาก็ไปกั้นน้ำบนคะนา
อืม
ทีนี้เขาก็ใส่เสื้อมอห้อม กางเกงขาก๊วยสมัยก่อนชาวนานะเขาจะแต่งตัวแบบนั้นใช่ไหม
อืม อ่า
แต่วันนั้นเขาก็ถือจอบมาเล่มหนึ่ง
อืม
เขาก็ เอาจอบสับ ดินขึ้นคะนาเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมคะนาเขา
อืม
รีบขุดไปมาปูมันตายสองตัวแกครับ
อืม
เจ้ย นี่ปูเจ้าปูนี่ ถ้าเอาไปแกงส้มมะกอน่าจะอร่อย
อืม ก็เลยเก็บปูมา
ก็เลยเก็บปูใส่กระเป๋า
อ่ากระเป๋า
เก็บได้สองตัวสามตัวกระเป๋าเสื้อเป๋าเสื้อมอมันจะตัวใหญ่
ไหน ใส่ กระเป๋าเสื้อนะอ๋อ อ่าอ่า
ชาวนาก็เดินมาเดินผ่านเอ้ย ก็เดินมาเอ้ย เห็นทีจะไปทางนี้มันน้ำจะเยอะไปหน่อย ลัดนาทางนี้ข้าวทางนี้ตัดออกป่านี้หน่อยมันจะใกล้บ้านมันจะถึงบ้านเร็วฝ่า
อืม อืม
ก็เดินมา ไอ้เจ้างูเหลือมเห็นเข้าว่าเอาแล้ว ไอ้อ่าง เดี๋ยวเจ้าดูพิษของข้า
อ่าฮะ
คอยดูพิษของข้าให้ดีเดี๋ยวข้าจะฉกกัดชาวนาคนนี้แล้วดูชาวนาจะล้มตาย
อ่าฮะ
ชาวนาเดินมาใกล้ปุ๊บเดินถึงปุ๊บ แค่นั้นแหละ ไอ้งูเหลือมฉกเลย
อ่า
ปั๊บก็ให้โอ้โห
ชก ตรงไหนอะ
ฉกขา
ชกขา
ใช่
อ่า
ชาวนาล้มตึงเลย พักชาวนาก็นิ่งไปเลย พอชาวนานิ่งไป
อ่า
พักหนึ่งทีนี้ปูอะที่ใส่กระเป๋าเสื้อ
อืม
มันพอชาวนาล้มไปแล้วปูใส่เพื่อนอนเสื้อมันก็ตึงใช่ไหมทีแรกใส่กระเป๋าเสื้อมันก็จะย่อน
อืม
ปูมันก็บีบมันก็เลยดิ้น
อ่า
ดิ้น มันก็เหมือนหัวใจคนเต้นอะ
อ่า
เจ้างูเหลือมก็เห็นเฮ้ย ปะแล้ว พิษของข้ามันเสื่อมลงได้ยังไง
อืม
เจ้างูเหลือมบอกงี้
อืม
กัดคนไม่ตายกัดชาวนาไม่ตายหัวใจยังเต้นอยู่เลย
อืม
ก็เกิดความเสียใจมากเจ้างูเหลือม
อืม
โมโหเสียใจ พิษของข้ามันหมดประสิทธิภาพแล้วหรือ
อืม
ก็เลยคายพิษทั้งหมดที่ตัวละออกมาทั้งหมดเลย
อ่า
พอคายออกหมดแล้วทีนี้เจ้าอางเห็นเยี่ยงนั้น โอ้ย เข้าทางกูพอดีเลย
อืม
เจ้าอางพอเจ้าเหลือมคายพิษแล้วเจ้าเหลือมก็ไปแล้ว
อ่า
ทีนี้เจ้าอ่างก็ ไปเลยกินพิษเลย
อ่า
กินพิษใส่ปากเลย
อืม
เจ้าอ่างก็มีพิษอยู่ทุกวันเนี้ย
อืม
พิษที่ร้ายแรงที่เยอะกว่าเพื่อน
อืม
พอเจ้าอ่างเอาพิษเสร็จเจ้างูเห่าก็ตามมาพอข่าวแพร่สะพัดไปโอ้โหทีนี้ ยังกับตลาดนัดเลย
อืม
ตะขาบ แมงป่องแมงงอด
อืม
พวกเนี้ย ก็จะมาพวกนี้จะเดินช้าไงก็จะมาไอ้ขาบก็มา แมงป่องปึง มากันเต็มไปหมด ที่เจ้ามดตะหน่อย ได้ข่าวมากับเขามั่ง
อืม
โอ้แล้วตัวเขาใหญ่ๆอ่ะใช่ไหม ก็จะเข้าไปเอาพิษกับเขามั่ง เข้าไปก็โดนไอ้ขาบโดนพวกนั้นเบียด
อืม
จนเอวคอด
มดอะนะ
มดตะหน่อยอ่ะ
อ่า
เอวพอเอวคอดหรือนิดเดียวเท้าเอวนิดทำไงเข้าก็เข้าไม่ถึง
อืม
ต้องเอาหางตูดอ่ะแย่เข้าไปเพื่อเอาพิษได้มาหน่อยหนึ่ง
คือเอาตูดจุ่มพิษ
จุ่มพิษได้มาหน่อยหนึ่งมดตะนอยอ่ะ
อ่า
เนี่ยทุกวันเนี้ยทุกวันนี้ พิษทุกอย่างที่ต่อแตน งูเห่า
อืม
งูจงอาง งูแมวสาวพวกนี้ แมลงป่องแมงผู้พวกนี้ได้พิษมาอย่างหน่อยก็เลยกลายมาเป็นพิษเท่าปัจจุบันนี้มีพิษปัจจุบันนี้เลย
มันจะใช่เหรอ ผมว่ามันแค่ความเชื่อไม่ใช่นะ
เด็กรุ่นหลังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกสมัยก่อนมันเยอะแยะมีดิมันต้องมีสิ
เอางี้เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู
ฮะ
เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูเอาไหม
ลองอ่ะ
เดี๋ยวจับมันก่อน เอาช่างล้อหน้า ล้อหน้า
กดระดับนี้
รอไปทางนู้นดิ
ได้
ดังดังดัง เนี่ยช่างมาดู
ไหน
ดูอาจับ ดูในปากมัน เห็นไหมคืองูเหลือมเนี่ยเขาไม่มีเขี้ยวพิษแต่ว่าเขาจะมีแต่ฟัน
เขี้ยวพิษอาจจะหลุดไปแล้ว
แถว ใช่ไหนเรามันดูได้ที่ไหนเราดูนี่แถวบนเนี่ยจะมี4แถว เป็นงูเหลือมมาเนี่ยแถวล่างมี2แถว อันนี้คือมีแต่ฟันก็เหมือนเป็นอาวุธนะอาวุธเขานั่นแหละไม่ใช่มันจะมีเครื่องจับรังสีอินฟราเรดก็คือจะมีนี่ช่วงบน เนี่ยรูด้านบนอันนี้ไม่ใช่รูจมูกนะรูจมูกอยู่ด้านหน้า
มันมีสี่รูนั่นน่ะ
ใช่มันจะมีข้างนี้สี่ข้างนี้สี่เห็นไหม
เหรอ
แล้วก็จะมีขอบปากด้านล่างนี่ จะเป็นรูด้านล่าง ก็เอาไว้เป็นอุณหภูมิจากความร้อน เวลาบางทีเห็นไหมเวลาบางทีมันหันหลังให้เราอย่างเงี้ยเราเดินมาข้างหลังหรือด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันหันมาฉกเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่อันเนี้ยไว้จับความร้อนเรา
แสดงว่ามันรู้
รู้
โอ้
ถ้าเป็นในระยะที่ว่าไม่ได้ไกลมากนะระยะใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้ในช่างเนี่ยก็คือว่าสรุปเลยง่ายๆที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือสรุปแล้วงูเหลือมไม่มีพิษเชื่อผม
ช่างไม่รู้หรอกจะมีหรือไม่มี แต่ช่างเชื่อในความเป็นตำนาน
อืม
และช่างก็เป็นช่างไก่ในตำนาน
อืม
แล้วก็ช่างมีไอเดีย
ไอเดียอะไร
เดี๋ยวเราไปตามหาสัตว์ทั้งหลายที่เอาพิษจากงูเหลือมไป
อืม
ดูว่าสัตว์ตัวไหนมันเอาพิษไปมากน้อยเพียงใดจากงูเหลือม
อืม
แล้วเวลาโดนมันขบกัดต่อย จะรักษายังไง
อืม
โอ้ย โอ้นี่ ไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนอะโอ้ยตรงคออีกดอกนึงเดี๋ยวตรงคอดึงออกเลย
ตรงไหน เห็นพ่อเลย เขาจะเห็นพ่อ
เอาเว้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย